สวัสดีครับ ความคืบหน้าล่าสุด คุณหนุ่มศรรามนะครับ ประเดิมการเป็นพิธีกร โดยการสัมภาษณ์ลุงพลป้าแต๋น รายการถามสุดซอยวีคเอนนะครับ ดำเนินรายการโดยคุณหนุ่มศรรามเทพิทักษ์นะครับ ประเดิมบทสัมภาษณ์นะครับ พิธีกรด้วยการสัมภาษณ์ คุณชัยพลวิภานะครับ หรือลุงพลและคุณสมพรหลาโพหรือป้าแต๋นนะครับ ถึงชีวิตที่เปลี่ยนไปนะครับ โดยคำถามแรกนะครับถามว่า เพิ่งเจอหลักฐานใหม่เป็นเส้นผมที่ถูกตัดแล้ว พิสูจน์แล้วเป็นของผู้หญิงฝั่งแม่หรือยาย รู้สึกสบายใจขึ้นไหมนะครับ ลุงพลตอบว่ารู้สึกสบายใจที่ท่านผบตรยังสืบคดีต่อไป ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีครับ ป้าแต๋นตอบว่า ก็ดีใจตอนแรกเรากลัวเขาจะหยุดหรือพัก แต่วันที่ไปท่านบอกว่าสืบต่ออยู่ เราก็มีความหวังว่าสักวันต้องเจอผู้ร้าย คำถามถัดมาท่านผบตรแถลงว่า น้องไม่มีทางขึ้นไปเอง และต้องเป็นคนใกล้ชิดเท่านั้น ไม่งั้นน้องจะไม่ให้อุ้ม ลุงพลตอบว่า จริงๆแล้วตามนิสัยของเด็กสามขวบน่ะ ไม่ว่าเป็นใครก็แล้วแต่ ถ้าไม่สนิทจริงๆ ก็คงจะอุ้มไม่ได้ คำถามถัดมา ทัวร์ลงเป็นทัวร์ท่องเที่ยว มาเยี่ยมที่บ้านลุงพลเยอะจริงไหม ลุงพลตอบว่า วันหนึ่งก็ร่วมเกือบ สองร้อย ท่าน ส่วนใหญ่เป็นรถส่วนตัว รถตู้ บางวันก็เหมารถบัสมา เขามาให้กำลังใจ มาขอถ่ายรูป มาบอกว่าสู้ๆนะ เขาว่าเป็นคนดี ทำดี อะไรก็ว่าไป คำถามถัดมา ป้าแต๋นล่ะ คนมาเยอะ ต้อนรับขับสู้ไหวไหม ป้าแต๋นตอบว่า ก็ต้อนรับเท่าที่ทำได้ เท่าที่แรงเรามี แต่บางทีน่ะ บางวันเช้ายันค่ำ มืดมืดดึกดึกๆ ก็มีมา ก็รับทุกท่านเลย คำถามถัดมา ตั้งแต่วันที่เกิดเรื่องจนมาถึงวันนี้ แน่นอยู่ไหม ลุงพลตอบว่า เสาร์อาทิตย์แน่นเลยครับ ที่จอดรถไม่มีวงเล็บหัวเราะ ป้าแต๋นตอบว่า ถ้ารู้ว่าเราอยู่บ้านจะเยอะ เขาจะตามโซเชียลว่าวันนี้ลุงพลอยู่บ้าน เขาก็จะมากัน เราไม่ได้โพสต์เฟซบ่อย แต่มีคนอื่นโพสต์ให้ หัวเราะ ลุงพลก็ตอบอีกว่า ที่บ้านมียูทูบเบอร์ร่วม ยี่สิบ ช่อง เราก็พูดผ่านยูทูบเบอร์ว่าวันนี้วันนั้นลุงป้าไม่อยู่นะ ถ้าจะมาก็มาวันนี้ ป้าแต๋นก็เปิดช่องเอาไว้ คำถามถัดมาถามว่าใช้ชื่อช่องว่าอะไร ป้าแต๋นตอบว่าลุงพลป้าแต๋นแฟมิลี่ค่ะ คำถามถัดมาช่องลูกสาวผม ก็ สู้ลุงไม่ได้แล้ว ลุงพลหัวเราะนะครับ แล้วก็ตอบว่าส่วนใหญ่ยูทูบเบอร์ก็ให้ลุงกับป้าน่ะพูดโฆษณาให้ ให้ติดตามช่องด้วยนะ อะไรประมาณนี้น่ะ ฝากได้นะครับ แล้วก็หัวเราะนะครับ คำถามถัดมา หลังกระแสเพลงเต่างอยที่ถูกปล่อยออกไป ตอนนี้จะ สิบหก ล้านวิวอยู่แล้ว เยอะกว่าเพลงของผมอีก รู้สึกยังไงบ้าง ลุงพลตอบว่าก็รู้สึกภูมิใจแทนคุณจินตลาภูลลาภที่เปิดโอกาสให้ผมได้มีโอกาสได้ร้องเพลง คำถามถัดมาลุงคิดยังไงจากคนธรรมดาเป็นชาวสวนชาวไร่ อยู่ๆเขาบอกว่ามาถ่าย เอ็ม วี เต่างอยให้หน่อย ลุงพลตอบว่า ตอนผู้จัดการพี่จินตลาน่ะมาเยี่ยม ให้กำลังใจที่บ้าน พอดีมีงานไหว้สาพญาเต่างอยก็เลยลองเอ่ยชวน เพราะเห็นผมร้องเพลงได้ ตอนนั้นผู้สื่อข่าวช่องอัมรินทร์ไทยรัฐก็อยู่ และอีกหลายช่องที่อยู่ น้องไอซ์สารวัตรก็อยู่กับเรา ตอนนั้นเราเครียด อยู่ๆมีคนถามว่าลุงร้องเพลงได้ไหม ก็เลยร้องเพลงเสมอของพงศิษฐ์คัมภีร์ และมีคนติดตามเยอะ เป็นจังหวะได้ร่วมงานกับพี่จินตลา คำถามถัดมา ป้าแต๋นก็ไม่แพ้ลุงพลมีร้องเพลงด้วย ป้าแต๋นตอบว่าเอาจริงๆป้าก็ร้องไม่เป็นหรอก แล้วก็หัวเราะน้ำตาย้อยโปก คำถามถัดมา ถ้ามีคนชวนไปถ่ายละครจะไปไหม ลุงพลตอบว่าพี่อุ๊บวิริยะเป็นที่ปรึกษางานให้กับลุงป้าแต๋นทำงานครับ คำถามถัดมาแล้วเกิดไปถ่ายละครทำอะไรต่างๆ สวนที่นาเห็นว่ายังทำอยู่ ลุงพลตอบว่าก็ยังทำครับ เรา มีสวนยางพาราเป็นของตัวเองทำไร่ทำนาอยู่แล้วครับป้าแต๋นตอบว่า ถ้าเป็นช่วงว่างๆเราก็ทำได้ คำถามถัดมาพอมีคนรู้จักเรามากขึ้น เข้าถึงมากขึ้น มีคนเข้ามาในชีวิตเยอะขึ้น ไม่ใช่อยู่สองคนผัวเมียตามปกติ รู้สึกยังไงลุงพลตอบว่าผมก็ยังเป็นลุงพลคนเดิม ไปหาที่บ้านส่วนใหญ่ผมก็ทำงานของผมไปเรื่อย คนขอถ่ายรูปก็ปลีกตัวไปทำงาน อยู่เฉยๆไม่เป็นเศรษฐกิจพอเพียงผมพยายามทำให้คนอื่นน่ะเห็นจุดนี้ สวัสดีครับความคืบหน้าล่าสุดมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความอย่างน่าสนใจดังนี้ ผมจะเอาลูกน้องไปเฝ้าบ้านให้ลุงถามความคิดเห็นหน่อยผมเป็นเจ้าของบริษัทรปภ.แต่คนที่เฝ้าจะเป็นทหารเก่าในพื้นที่ใกล้เคียงซึ่งตอนนี้กำลังเตรียมกำลังพลอยู่คืนละสองนายค่าใช้จ่ายผมเองเพราะผมไม่ค่อยมั่นใจอีกสีล่ะ ซึ่งข้อความดังกล่าวนะครับได้มีภาพประกอบนะครับเป็นรปภ.นะครับยืน ตะเบะอยู่นะครับลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับคนแรกบอกว่า เยี่ยมมากค่ะขอให้ช่วยลุงพลให้พ้นวิกฤตนี้ทีเถอะสงสารลูกๆแก ลุงพลเปรียบเหมือนลูกแพะตัวน้อยที่เล็มหญ้าอยู่กลางแจ้งโดยไม่รู้ว่ามีสายตาราชสีห์คอยจ้องขย่ำอยู่ โคธมานะครับบอกว่าเห็นด้วยครับโคธมานะครับบอกว่าคนดีๆยังมีเหลืออยู่ในสังคมน่าชื่นชมค่ะ โคธมานะครับบอกว่าเยี่ยมค่ะคุณมีน้ำใจงามจังเลยโคธมานะครับบอกว่าใจคุณแน่มาก โคธมานะครับบอกว่า ติดต่อเพจคนรักลุงพลหลายเพจ เงียบปิด เลยลองเพจนี้ดูนะขนาดเมื่อวานบอกน้องเอ็มก็เงียบโคธมานะครับบอกว่าติดต่อทางคุณจิมมี่ก็ได้ค่ะเดี๋ยวเขาติดต่อลุงให้ค่ะ เจ เอ็ม แปดสี่แปดสี่ นะคะโคธมานะครับบอกว่า ขอชื่นชมในน้ำใจค่ะ โคธมานะครับบอกว่าเยี่ยมค่ะเห็นด้วย โคธมานะครับบอกว่าเห็นด้วยอย่างยิ่งแค่กลางคืนก็พอโคธมานะครับบอกว่า ลุงกลับบ้านวันที่หกยังไงก็ติดต่อไปนะคะ โคธมานะครับบอกว่าเห็นด้วยค่ะ คุณเพื่อความปลอดภัยนะคะขอบคุณมากค่ะโคธมานะครับบอกว่า ขอบคุณในน้ำใจอันบริสุทธิ์ที่ปกป้องคนตกทุกข์ ถูกกล่าวหาใส่ร้ายจากพวกมีอำนาจ และเงินโคธมานะครับบอกว่าในความคิดเห็นส่วนตัวถ้าคุณจริงใจกับลุงเราก็ยินดีในความคิดนี้เพราะลุงเองไม่ค่อยมีคนช่วย ดูแลรอบๆบ้านสักเท่าไหร่มีแต่เด็กกับคนแก่ซึ่งก็ยากที่จะ ดูแลได้อย่างระมัดระวังอาจจะมีลืมมีเผลอเรออะไรไปก็ได้ ขอบคุณแทนลุงนะคะถ้าคุณจริงใจที่จะช่วยเหลือเห็นด้วยค่ะคนธรรมานะครับบอกว่าผมว่าเอาทหารเก่าเกษียณมาแหละดีแล้วเพราะ อุปกรณ์สามารถพกได้ทุกอย่างเอาแบบ FC ลุงมาเลยจะได้ช่วยอื่นๆด้วยคนธรรมานะครับบอกว่าขอบคุณแทนลุงนะคะ คนธรรมานะครับบอกว่า ขอบคุณมากค่ะพลังของคนดีๆจะช่วยปกป้องครอบครัวลุงจากสิ่งสกปรกชั่วร้ายทั้งปวง คนธรรมานะครับบอกว่าจริงป่ะคะไม่เงียบนะคะคนธรรมานะครับบอกว่าไม่เงียบหรอก สั่งการไปแล้ว เบื่ออีกสีนั่นแหละน่ากลัวคนธรรมานะครับบอกว่า ตอนนี้จะทันเหตุการณ์เร่อถ้าเป็นวันแรกๆน่ะดีร้อยเปอร์เซ็นต์คนธรรมานะครับบอกว่า เราก็คิดดีทำดีก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาค่ะ ซึ่งเป็นความคืบหน้าล่าสุดนะครับ ต้องขอบคุณสำหรับเจ้าของโพสต์และผู้เข้ามาคอมเมนต์ทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ ความคืบหน้าล่าสุดนะครับ มีข่าวประกาศด่วนจากลุงพลและป้าแต๋นนะครับ จากทาง Facebook ชัยพลวิภา ได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ ต้องขอโทษสำหรับงานคอนเสิร์ตวันนี้ ลุงป้าไม่ได้ไปเนื่องจากมีความผิดพลาดในการประสานงานกัน ป้าลุงจึงขอโทษ เอฟ ซี ทุกท่านด้วย ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับ คนแรกบอกว่า อย่ากังวลนะ การทำงานก็เป็นอย่างนี้แหละ ถ้าไม่ชัดเจนก็เกิดการผิดพลาด แต่ว่าเมื่อคืนน่ะ น้องสมพรไม่ค่อยสบาย ไม่ใช่หรือคะ ยังไงต้องคิดถึงสุขภาพตัวเองด้วย อย่ามัวแต่ห่วงงานจนลืมไปว่าสุขภาพสำคัญกว่านะ คนต่อมานะครับบอกว่า พักผ่อนบ้างก็ดีนะคะ เมื่อคืนเห็นลุงป้าเหนื่อยมากเลย ลุงนี่เสียงแหบเลย คนต่อมานะครับบอกว่า พักผ่อนเยอะๆนะคะ ลุงพลป้าแต๋นรักและเป็นห่วงมากๆเลยค่ะ คนต่อมานะครับบอกว่า พักผ่อนบ้างก็ดีนะ ลุงพลเสียงแหบแล้วนะ ดูแลสุขภาพบ้างนะคะ รักลุงพลป้าแต๋น คนต่อมานะครับบอกว่า เป็นห่วงลุงป้ามากๆเลยนะ อยากให้ลุงป้าน่ะอยู่นิ่งๆ อย่าตอบโต้เลย ทำเหมือนตอนแรกๆจะดีกว่า อยู่ของเราไปตามประสา เราน่ะ ใครจะว่าอะไรก็ช่างเขา หนักแน่นไว้ ความจริงก็คือความจริง ปล่อยให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ คนธรรมานะครับบอกว่า อุบลฝนตกหนักมากค่ะลุง คนธรรมานะครับบอกว่า นอนพักผ่อนเอาแรง ฝนตกพักเอาแรง พี่ดูแล้วเหนื่อยมากๆเลยอ่ะ อย่าฝืนนะจ๊ะ คนธรรมานะครับบอกว่า เมื่อคืนลุงดูเหนื่อยมาก ยังไงก็พักผ่อนบ้างนะคะ เอฟ ซี เป็นห่วง คนธรรมานะครับบอกว่า พักผ่อนเยอะๆค่ะ ปล่อยวาง ไม่ต้องคิดมาก ดูแลครอบครัวเราดีกว่า คนธรรมานะครับบอกว่า สู้ๆนะคะ ลุงพลป้าแต๋น ฝากลุงพลด้วย อย่าให้ทำงานหนัก ตอนอยู่กกอกนะ รักษาสุขภาพ รักษาเสียง ดื่มน้ำมะนาว ใส่น้ำอุ่น หรือน้ำผึ้งเสียงจะได้ดีค่ะ มีกระติกใส่น้ำไว้ตลอด ตอนลุงพลร้องเพลง เสียงมันจะได้สดใส ลุงคือนักร้อง เมื่ออยู่บนเวที ร่างกายต้องพร้อม ลุคการแต่งตัวต้องดี เสื้อผ้าหน้าผม ป้าแต๋นต้องดูให้ลุงพลด้วยนะคะ ขอให้มีคอนเสิร์ตอีกนะคะ มีงานเข้ามาหาลุงพลมากๆนะคะ ให้กำลังใจค่ะ คนธรรมนะครับบอกว่า พักผ่อนจ้า กบินบุรี ลุงป้าเคยไปแสดงแล้ว ที่บขส งานวันนี้ห่างจากที่เดิมประมาณ ยี่สิบ กว่ากิโลนิดๆ รักนะจ๊ะ พักผ่อนพักผ่อน คนธรรมนะครับบอกว่า แต่ก็อดไม่ได้ที่จะกล่าวสักนิดค่ะแฟนคลับของหญิงลีบางคนวาจาก้าวร้าวมาก ไม่อยากให้น้องสมพรไปรับรู้ความก้าวร้าวของพวกเขาเลยค่ะช่วงนี้อยากให้น้องสร้างสติให้มั่นคงด้วยนะเพราะคนในสังคมทุกวันนี้มีหลายรูปแบบมากค่ะคนต่อมานะครับบอกว่า ใดๆคือผมแต่งตัวเรียบร้อยกำลังจะเตรียมขับรถฮ่าฮ่าฮ่าไม่เป็นไร ดู YouTube บ้านกกอกแทนคนต่อมานะครับบอกว่า ไม่เป็นไร เข้าใจค่ะเป็นกำลังใจให้คนต่อมานะครับบอกว่าวันนี้พักผ่อนค่ะ ดูลุงพลป้าแต๋นเพลียมากและป้าแต๋นมีอาการป่วยด้วยเห็นจาก การที่ดู YouTube Live เมื่อคืนคนต่อมานะครับบอกว่า ลุงป้าสู้ๆเด้อพักผ่อนค่ะสุขใดจะเท่าได้กลับไปอยู่บ้านเรา ไว้กลับไปไทย เมื่อไหร่น่ะจะไปเยี่ยมครอบครัวที่สกลนะจ๊ะจะแวะหาเด้อ